เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยคลิปนี้ขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
และแล้ว All Star ก็อัปเดตเสียทียาโฮเฮ้ยเดี๋ยวนะที่กูเข้าถูกเกมหรือเปล่าเฮ้ย เปลี่ยนไป All Star เปลี่ยนไป นี่มันโลกหนึ่งหรือนี่โอ้และนี่อะไรครับเนี่ยอู้ทุกอย่างถูกแยกไปหมด ยู ไอ ใหม่แถมมี skin ด้วยตัวละครเก่าๆที่เคยเทพๆก็กลายเป็น skin กูเลยยังบ้า <laughs> เรียบร้อยฮะอืมโอเคยังหลอกขายของเหมือนเดิมนะครับนี่คือโลกหนึ่งวาโนคุนิว้าว เฮ้ยสวยไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยขอดูตู้ก่อนโอ้ยโคตรสวยเลยแล้วทำไมตัวละครมันต้องโยกอย่างนั้นดึงดึงดึงโดดึงดึงดึงโดดึงดึงดึงโดแล้วก็โอ้โห Star Pass ใหม่กลับมาแล้วได้กลับมาทำ All Star ยาวๆอีกแล้วไอ้จอนดี้เพื่อน love ยอมรับเลยว่าเล่นครั้งแรกกูงงกับ map มากเลยนะเนื่องจากว่ามันกว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะยันไปหมดแล้วนะครับไปทางไหนวะเนี่ยไหนโลกสองโอเคตรงนี้โอ้อะไรไม่รู้เยอะแยะตะแปะไก่นะครับนะ <laughs> สองก็เป็นวาโนคุนิไหนไคโดอยู่ไหนกูจะไปปราบมันนี่กูมี Starburst Stream โอเคไปโลกสองกันดูดิโลกหนึ่งว่าสวยแล้วโลกสองโอ้โหนี่มันอนิเมะ adventure <laughs> ไอ้เชี่ยไปก๊อปกันมาหรือเปล่านะครับขอดูตู้ก่อนละกันตู้แซดนะโอ้โจลีนมาโจลีนโจสตาสุ่มเลยละกันนะฮะอืมเผื่อได้โอ้การสุ่มแบบใหม่เย็ดเท่ คล้ายๆอนิเมะ adventure นะแต่ว่ามันดำกว่านะครับ สิบ roll แรกออกเลยหรือเปล่านะครับทรงนี้นะดูแล้วแบบมามาเรียงเรียงครับผมอู้อู้ยับเลยยับเลยโซโลอ้อมาแล้วโว้ สิบ roll แรกออกอะครับอืมโทษทีละกันดวงจอนนี่มันดีช่วงเนี้ยก็ถือว่าพัฒนามาได้ดีนะผู้ชมครับนี่โอ้โหหน้า ยู ไอ โคตรเท่มีสายลุงนะฮะชัดเลยอานิเมะ adventure อันนี้เวอร์ชันเฉิงเจิ้งหรือเปล่าเวอร์ชันจริง <laughs> กูจะบ้านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มเอ่อพุชชี่นะครับนะบัตรหลวงนะครับจากโจโจ้ภาคหกกันนะครับนะวันนี้กูต้องได้นะฮะเจ็ดดาวตัวใหม่นะครับนะอู้และ Star Pass ก็มีมาใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าเอ่อ อี พี นี้น่าจะยังไม่ยุ่งกับ Star Pass นะขอไปโฟกัสกับเจ็ดดาวตัวใหม่ก่อนละกันอันนี้อะไรวะเนี่ยโอเคน่าจะมี raid ใหม่อยู่นะไหนวะไหน raid ใหม่วะอันนั้นไงเมื่อกี้บิศาจไพซันแน่เลยแต่ขอไปสุ่มตัวก่อนละกันก็ต้องบอกเลยว่าความเกลือมันกำลังจะเริ่มต้นจากตรงนี้แหละท่านผู้ชมครับนะกูบอกเลยว่าจอห์นนี่นั้นเกลือแดกแหวกนรกมากๆเลยนะครับนะ spoil ให้เลยละกันว่า ไอคิซาลงคิซารุอะไรเนี่ยแม่งกูได้มาแบบสี่ห้าหกตัวนะครับกูจะบ้าตายนะครับพุชชี่มันออกเปรตอะไรยากขนาดนั้นกูเห็นในไลฟ์คนอื่นที่เขาเปิดพร้อมกับกูเนี่ยโอ้โห แบบไม่เกินสองร้อย สามร้อย Stardust นะครับเขาได้กันแล้วมึงดูกูดินะครับนะออกแต่เหลืองนะครับมีแต่ขี้นะฮะ <laughs> กูจะบ้า มึงดูมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ คนมันจะซวยก็ซวยกับวันนี้แหละนะครับมึงดูโอ้โห หรือว่ากูใช้ดวงกับโจลินหมดไปแล้วไงสิบ Stardust ไอเวน <laughs> หายหมดเลยพี่หายไปหมดเลยแต่สุดท้ายยังไงเราก็ได้มาอยู่ดีฮะกับลูกชิงนะครับนะวัยรุ่นลูกชิ้นนะครับนะมึงชื่ออะไรเดี๋ยวโอเคปลาลงพุกชิงอะไรครับผมนะอ่าได้มาแล้วนะครับนะก็หมดไปโอ้หลายพัน Stardust ท่านผู้ชมนะก็ไม่อยากจะพูดนะครับเป็นหมื่น Robux เหมือนกันนะตัวนี้ <laughs> จะร้องไห้ไม่ได้เจ็ดดาวที่กูจะกระทืบให้วันนี้นะครับโอเคพร้อมแล้วแล้วก็บอกว่ามีตัว Robux มาใหม่ด้วยนี่ไงมัสมัสเซลวัยรุ่นที่อยู่โลกเวทมนต์แต่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่ใช้พลังกล้ามได้นั่นเองกูว่าจะเอาเออมันจะเอาไอ้นี่เลย <laughs> ดัมเบลทุบหัวคนนะกูว่าอู้ยตอนเปิดไม่ก็สวยนะเนี่ยเฮ้ยเกมทำดีนี่ แต่มันคล้ายๆเกมอื่นไปหน่อยระหว่างที่เราจะไปลง raid ใหม่นะครับตัวใหม่ก็มาพอดีเลยวัยรุ่นซามูไรนะฮะจาก Record of Ragnarok นะครับนะปู่คนนี้ต้องตึงแน่นอนนะครับกูต้องเอาแน่ๆนะฮะจัดเลยละกันแต่ก็ยังดีที่ปู่มาแบบไม่การันตีนะก็ขอบคุณมากๆเลยละกันก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับก็ขอดองไว้ก่อนละกัน <laughs> โอเคเรียบร้อยและเราก็มาลงดันของโจโจ้ภาคหกกันครับแล้วก็ขอรีวิวบักซามูไรเลยละกันนะครับกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตึงขนาดไหนกันเชียวนะฮะนี่เลยท่าของเขาคือวิ่งไปสับคนนะ <laughs> กูนึกว่าสับไก่ขายนะพี่โอเคนะครับแม่งค่าอัพโคตรแพงเลยสามหมื่นเลยเออ กูจะบ้าสามหมื่นไม่ว่าขั้นต่อไปมึงห้าแสนเนี่ยสินะครับกูจะบ้าตาย <laughs> พี่มึงโกงเกินไปหรือเปล่ากูว่ามึงพอแค่นี้เถอะนะฮะไปรีวิวตัวอื่นดีกว่าไหมเออนี่กูมีบัตรหลวงพุชชี่อยู่นะครับดูท่าแรกอู้นะครับนี่นะครับสเน็กกูเมนไม่ใช่แล้วอะไรวะ stand ของเขาเนี่ยโอ้โหอย่างกับม้าลายนะท่านผู้ชมนะแต่ค่าอัพก็ถือว่าตึงอยู่นะครับนะแต่ damage ก็งั้นๆแหละครับผมสามารถใช้นี่เลย Snake Stop ได้นะครับงูหยุดเวลามึงคิดดูแล้วกันนะครับงูบอกหลาหรืองูจงอางนะครับกูอยากรู้นะฮะแค่นั้นแหละครับผมท่ามันอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้มีเลยนะฮะนั่นก็คือโจลีนนั่นเองท่านผู้ชมครับแม่งโคตรโกงนะฮะกูบอกได้คำเดียวแม่งโกงจัดมึงดูท่ามันนะฮะนี่เลยครับผมวางหกร้อย damage สองหมื่นคิดดูละกันมันจะตึงไปไหนนะฮะ <laughs> ถามจริงลิงกล่องแก้วนะครับนี่อัพต่อไปครับผมนะใช้ ห้าพัน damage ขึ้นหลักแสนแล้วเฮ้ยบ้าเกินไปหรือเปล่าแล้วดูแม่งวงแม่งโคตรกว้างนะฮะตัวนี้ต้องหามาในไอดีเด้อน้องๆนะครับกูบอกเลยนะครับตึงจัดนะครับนะนี่นะครับยืนคู่กับทันจิโร่ได้แบบสบายๆอ่ะนู่นตัวหกดาวนะเนี่ย อัพไปอัพมาแม่งขึ้นเจ็ดแสนแล้วท่านผู้ชมครับ damage รวมแปดแสนแถมมี skill ด้วยนะครับที่สามารถกดแล้วนะฮะระเบิด map ได้นะท่านผู้ชมเออใครที่อยู่รอบๆในวงนะครับตายโหงแน่นอนนะครับ damage นะครับอยู่ที่ สาม เอ็ม นะหรือว่าสามล้านนะครับโอ้โหโคตรโกงใช้เงินโคตรน้อยแถมความโกงโคตรตึงมึงดูดิตีแม่งโคตรไกลนะฮะตัวนี้ไม่มีไม่ได้แล้วจริงๆนะครับแนะนำเลยนะน้องๆต่อไปขอดูลูกพี่คิซารุกูหน่อยละกันนะครับนะ damage อยู่ที่โอ้โหสองหมื่นแล้วครับผมอัพทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็อัพต่อไปครับผมนี่ท่ามันก็ผลแสงแหละฮะเอาอะไรมากเห็นกันมาแบบตั้งแต่สมัยปีมะวงนะครับนะผลแสงก็คือผลแสงนะครับกระจกเงายาตะนะครับก็แค่นั้นแหละฮะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องอีโวก่อนมั้งนะฮะโอเคต่อไปพี่มัสเบิร์นเดสของเราครับผมนี่ดูนะครับเอาดัมเบลทุบหัวคนนะคิดดูละกันนะครับ <laughs> damage หลักแสนอยู่เด้อตัวนี้นะครับตัว Robux นะเออแต่ขั้นสุดท้ายมึงใช้เงินเยอะชิบหายเลยล้านห้านะครับนะพอแค่นี้เลยวินขออนุญาตทดสอบระเบิดเวลาใส่บอสหน่อยดีนะครับบอสแม่งเลือด เก้า บี นะผู้ชมมันโคตรเยอะเลยนะครับนี่ระเบิดเวลาไปก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเพราะเลือดแม่งเยอะเกินไป <laughs> นะฮะกูจะผ่านไหมเนี่ยซึ่งด่านนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบเก้า wave นะท่านผู้ชมนะซึ่งแน่นอนครับผมตัวที่มึงควรพามานะคือไอ้คุณเหลือนั่นเองนะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะเป็นร่างสีเขียวแล้วนะครับนะสงสัยนะครับนะไปชุบสแตนเลสมา <laughs> กูว่าโดนลิขสิทธิ์แน่ๆนะครับตรงนี้นะครับก็เลยเปลี่ยนโมเดลหน่อยละกันนะครับนะกลัวบันไดมันปิดเกมไงเดี๋ยวโดนเมนแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราผ่านด่านนี้เราก็จะได้แผ่นดิสมาหนึ่งอันนั่นเองนะครับนะต้องใช้แผ่นดิสประมาณสี่อันมาในการอีโวครั้งแรกนะครับกับโจโจ้ขาวส่วนอีโวอีกขั้นไปเจ็ดดาวเนี่ยต้องใช้นะครับนะเออเขาเรียกอะไรแผ่นดิสห้าอันกับ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะประมาณนั้นนะครับตามสไตล์เราครับผมนะก็ลงยาวๆไปเลยครับผมผมกะจะเก็บแม่งให้ครบไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยอีโวทีเดียวนะท่านผู้ชมโอเคนะครับยาวๆไปตามล่าแผ่นซีดีเถื่อนผ่านไปราวๆหนึ่งถึงสองชั่วโมงท่านผู้ชมครับผมน่าจะลงครบเรียบร้อยแล้วฮะโอเคนะครับแม่งกว่าจะครบนะฮะกว่าจะได้แต่ละตัว <laughs> ยากเหลือเกินนะครับตอนนี้เวลาประมาณแบบตีสามแล้วนะครับตีสองตีสามแล้วนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมต้องมาอัปเดตตอนนี้นะครับคลิปนี้ลงช้าก็ไม่ต้องแปลกใจกูน่าจะเพิ่งตื่นฝันเราจะเป็นจริงแล้วได้เวลาเข้ามุ่งสู่สวรรค์กันแล้วกับนี่เลยเออพุชชี่ล่างใช้เออไอ้บักเขียวชื่ออะไรวะเออซีมูนโอเคประมาณนั้นครับผมกับร่าง <laughs> หกดาวโอเค ส่วนใครจะอีโวไปเจ็ดดาวนะครับก็ใช้แผ่นที่ห้าอันกับนี่เลยครับผมค่าคิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คุ้นๆเหมือนเอามาจากเกมอะไรวะเออคิดไม่ออกเลยว่าทุกผู้ชมเป็นบอกเลยนี่มันเอามาจากเกมอะไรวะไอ้แบบเนี้ยกูก็ไม่รอช้าครับผมลงด่านฟาร์มเลยแล้วกันนะฮะลงแต่พุชชี่เลยนะครับนะเวอร์ชันหกดาวท่านผู้ชมขอรีวิวไปด้วยแล้วกันนะครับใช้ซีมูนหน้าล่างนี้นะครับนะเออตอนแรกมันจะใช้เออสเน็กแมนนะครับกูเรียกสเน็กแมนซะแล้วนะครับมันชื่ออะไรเลย <laughs> นะครับแล้วก็มันมาใช้ซีมูนแล้วก็จากนั้นมันก็จะขึ้นสวรรค์นะเพื่อใช้เออ Made in Heaven นั่นเองนะครับนะใครดูโจโจ้ภาคหกมาก็จะรู้เป็นตัวละครที่ เกย์นะครับชอบเกย์ตูดเดียวนะฮะตัวนี้ <laughs> แต่ skill ถือว่าสวยนะมันเอาซีมูนไปตบนะครับนะซึ่งมันจะเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลกนะครับนะสำหรับ skill ของซีมูนนะฮะดูแล้วกันนะครับ เท่แล้วเบิดเถิดเทิงนะครับ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะสามแสนก็ตึงอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมี skill กง skill กดกับเขาหรือเปล่าฮะสำหรับตัวนี้ Gravity Shot นะครับอัปเกรดไปเลยสามแสนนะครับดูดิอือหือนะครับ skill มึงก็คล้ายๆกันหมดเลยเนาะ <laughs> ก็เหมือนเอาซีมูนไปตบเหมือนเดิมนะครับผมแต่แรกๆเนี่ยมันจะยิงซีมูนออกไปนะครับนะ skill มึงก็คล้ายกันไปหมดเลยกูละจะบ้านะครับนะก็ยาวๆไปครับผมนะเก็บแต้มนะครับก็เอาจริงลงอินสักแบบเอ่อร้อย wave นะครับนะไม่เกินร้อย wave มันก็ได้แล้วนะครับนะง่ายง่ายอยู่ ต่อไปได้เวลาอัพ max กันแล้วแปดแสนครับผมก็มี Gravity ด้วยครับผม skill กดนะฮะได้เป็นแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหรือเปล่าทำ damage หรือ stun หรือหยุดเวลาหรือถอยหลังอะไร ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูดีกว่าท่านผู้ชมครับนะอย่ารอช้านะครับนะมาดูกันเลยสาม สอง หนึ่งนะครับกดเลยหลักกันนะครับบุ้มนะครับนี่ก็จะมี skill อย่างนี้ แต่กูก็ไม่รู้เลยว่ามันทำอะไร <laughs> ทำ damage เหรอ stun เหรอ slow ไหมไม่เลยอะไรที่แล้วก็แล้วไปแล้วกันนะครับช่างหัวมันนะครับตอนนี้ผมก็เก็บ kill ได้พันเก้าแล้วนะครับแล้วก็อีโวเลยละกันได้มาแล้วฮะกับผู้ที่เจ็ดดาวไอ้ยาลังเงา ตีสามแล้ว <laughs> เอาเกม bug ด้วยเออเกมดีขออนุญาตพาผู้ชี่ขึ้นไหลหน่อยนี่โคตรเท่ เฮ้ยหล่อเท่จริงมีสัญลักษณ์โจโจ้เพิ่มมาด้วยไหนขอดูเบสซิ่งสีนี่โอ้โห ตัวตึงนี่เลยวัยรุ่นพลังม้านะครับ <laughs> นะครับ reset จักรวาลนะครับ universal มาดูกันดีกว่าว่าจะตึงขนาดไหนกันเชียวลูกพี่ของเรานะฮะนี่ทำมาตั้งนานขอดู skill พี่หน่อยละกันนะครับเออพลังแห่งสวรรค์เป็นยังไงขอดูหน่อยดิโอ้ยยิงเป็นสีทองไอ้นี่ผลแสงหรือเปล่าอัปเกรดครับผมใช้เงิน สองพัน กว่าอัปเกรดออกไป สามพัน กว่าท่านผู้ชมครับ damage ขึ้นนะฮะตอนนี้หลักแสนแล้วนะครับเฮ้ยตึงยูนะครับเดี๋ยวมาดู skill โอ้ Made in Helvento นะครับอัปเกรดต่อไปครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่สี่แสนแล้วท่านผู้ชมครับนะต่อไปเริ่มหลักล้านกันแล้วนะครับเริ่มเล่นหลักล้านกันแล้วน่าจะมี skill กดแล้วท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ skill สวยมากและแล้ว skill กดก็โผล่มาแล้วครับผมเป็นการเร่งเวลานั่นเองนะครับคุณว่าเด็กแว้นนะครับหน้าบิดหมดปลอกอะไรเงี้ยนะครับนะเราก็กดเลยแล้วกันครับผมน่าจะเป็น skill เร่งนะครับนี่ ได้เวลาไปสวรรค์แล้วโอ้โห reset จักรวาลเลยหรือเปล่าว้าวจอห์นนี่ลาก่อนเข้าสู่หลุมดำนะครับนี่นะดาวลาเร่งเวลาครับผมนี่เป็นไงโหตึงนะฮะโดนแล้วมึงโดนแล้วไอ้หนุ่ม <laughs> โดนล็อกแล้วเขาเรียกว่าโดนล็อกผมคิดว่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอกแค่นี้มันยังน้อยไปอัปเกรดต่อไปครับผมสามล้านครับผมนี่เลย Universal Reset นะฮะนี่เลย reset จักรวาลของเรานั่นเองนะครับนะโอ้โห ว้าวแล้วมันก็กลับไปที่เดิมแค่แค่คอตึง skill คล้ายๆดิอาโบโลหรือเปล่ามึงเนี่ย มึง tier เดียวกันหรือเปล่านะครับ damage สองล้านเองเหรอเฮ้ยน้อยจังอะพี่ buff หน่อยละกันพี่ชายนะครับ buff ที damage เจ็ดล้านเลยเออก็ก็เติงอยู่นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill นะครับของตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับกูก็ reset จักรวาลเล่นมั่วหมดแล้วนะ <laughs> นะครับโอเคน่าจะรีได้ครั้งเดียวหรือเปล่านะสำหรับตัวที่เราล็อกไว้แล้วมาดูวัยรุ่นซามูไรของเรากันบ้างครับผมหน้าที่ skill ในการอัปเกรดมึงนี่ครับผมห้าแสน damage เจ็ดโอ้เจ็ดแสนเลยพี่นะครับตอนแรกตัวนี้เนี่ยเหมือนวงจะกว้างมากเลยนะว่าน่าจะ bug นะครับนะ จี เอ็ม แก้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคต่อต่อไปครับผมใช้เงินอัพหนึ่งล้านนะครับโอเค damage ล้านหนึ่งวงหนึ่งร้อยนะครับตอนแรกกูเห็นวงห้าหกร้อยอะนะครับ <laughs> แม่งเป็นตัว meta ใหม่ของแท้นะครับโอเคก็ยังใช้ได้ครับผมต่อไปครับผมมัสเบิร์นเดสของเรานะครับ skill สุดท้ายของเขาเดี๋ยวมาดูกันนะเออทุบนัมเบลไงไฮบริดนัมเบล <laughs> เออเรียกเพื่อนออกมาได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้ออกมาใช้เวทมนต์หรือเปล่าโอเคอุ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ยโคตรตึงนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมนะโฟกัสที่พุชชี่นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปทำเจ็ดดาวตัวต่อไปกันครับผมพวกกัสพวกเอ่อคาตาคุริอะไรกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวอยากกับ All Star ฝากติดตามกันด้วยนะฮะโอเคไปเลยครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป